พูดถึงการก๊อปไอเทมครับจาก Limited เนี่ยมีเยอะมากนะครับบน ugc คุณผู้ชมครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยต้องใช้ว่ารำคาญรำคาญเสียเหลือเกิน คือคนไม่แคร์ก็ไม่แคร์นะครับ แต่ว่าสายเทรดครับนักเทรดหรือคนสะสมครับ Limited เนี่ยไม่พึงพอใจครับที่ไอเทมของตนเนี่ยมันดันมีไอเทมที่คล้ายคลึงครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าคุณผู้ชมครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นครับกับ ugc เนี่ยบ่อยครั้งมาก แล้วก็ Roblox เนี่ยต้องใช้ว่าไล่โละทิ้งนะครับหลายครั้งมาก แต่ครั้งนี้ครับไม่เหมือนครั้งก่อนครับ เพราะ Roblox ครับลงดาบครับกับคนทำเลยนะ ซึ่งดาบนี้ครับเป็นดาบหนักครับ เพราะลงปุ๊บโดนแบนปั๊บ คนทำไอเทมดังกล่าวครับโดนแบนคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับเป็นอย่างไร ก่อนที่เข้าเนื้อหาคลิปนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะ เพื่อติดตามนะครับ ข่าวสารใหม่ๆของ Roblox แล้วก็ติดตามบน TikTok Bilibili และช่อง YouTube นะครับ คือช่องอย่าง BadForm Gaming นะครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ผมต้องขอพูดก่อนว่า ugc เนี่ยมันคือ Community Creation หรือว่าการสร้างไอเทมนะครับ โดยที่คนสร้างเนี่ยครับเป็น Developer คนสร้างเกมเป็น Player ทั่วไปที่ได้รับสิทธิครับในการที่ทำไอเทมนะครับ ugc โดย ugc เนี่ยเขาเปิดรับสมัครนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาเปิดถาวรและหลายคนที่ทำไอเทมเก่งเนี่ยลองไปสมัครดูครับเผื่อได้ทำไอเทมขายนะ ซึ่งไอกรณีนี้เนี่ยคือผมเชิญชวนนะแต่ว่าไอกรณีในดราม่าเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะคนนี้ครับล่าสุดครับทำไอเทมครับก๊อปมานะคุณผู้ชมครับแล้วก็โดนโทษครับสถานหนัก ซึ่งเขาทำไอเทมก๊อปครับเป็นก๊อปเขาครับไอเขาเนี่ยราคาเนี่ยไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าหลักแสนหลักล้านนะคุณผู้ชมครับหลายคนที่ครอบครองเนี่ยน่าจะทราบดีนะครับ ซึ่งคนที่ก๊อปไอเทมนี้ครับเขามีชื่อว่า Geo Dias เจ็ดสิบแปด นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยทำไอเทมขายนะครับบน ugc คือช่วงเนี้ย ugc เนี่ยต้องใช้ว่าเป็นช่วงที่ไอเทมก๊อปเนี่ยระบาดเยอะมากคุณผู้ชมครับ จนมันมี Twitter ใหม่ที่มันมีชื่อว่า Roblox ugc Moment หรือว่าชื่อเก่าคือ Roblox ugc Fail คุณผู้ชมครับ ที่รวบรวมครับ คน Copy ไอเทมมากมายครับ แล้วก็ความผิดพลาดนะครับของแอดมิน ugc ที่ปล่อยครับให้ไอเทมเนี่ยมันมาได้คุณผู้ชมครับ ซึ่งคนนี้ครับอย่าง Geo Dias เนี่ยแกเนี่ยทำไอเทมก๊อปครับ เป็นเขานะคุณผู้ชมครับ โดยแกขายครับในราคาที่ไม่ถึงหลักพัน Robux คุณผู้ชมครับ หลายคนที่เป็นนักเทรด limited ครับต่างฉุนสิครับ ที่มีคนทำไอเทมแบบนี้ขาย เพราะราคาครับน่าเกลียดมาก ซึ่ง Geo Dias เนี่ยครับแกครับทำเสร็จนะครับ ผ่านไปครับประมาณหลายวันคุณผู้ชมครับ Geo Dias ครับโดนแบนนะครับจาก Roblox ใช่ครับโดนแบน จริงๆไอ้เคสเนี้ยมันเป็นเคสที่ใหม่ เพราะถ้าเราพูดย้อนไปเนี่ย อย่างต่ำนะครับ คนที่ทำไอเทม copy เนี่ย จะโดนปลดนะครับออกจาก ugc แต่กับกรณีของ GeoDias เนี่ยแกโดนหนักกว่าเพื่อนครับ คือโดนแบนทิ้งไปเลย ซึ่งการแบนที่นี้ครับ เชื่อว่าน่าเป็นแบน Account Delete แต่ว่าการทำครั้งนี้ของ Roblox ครับ เป็นการทำที่รุนแรงมากนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่า Roblox เนี่ย ไม่เคยแบนใครนะครับ จากการทำไอเทมก๊อปครับ ugc มาก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเคสเนี้ยถือว่าเป็นเคสที่ครั้งแรกครับที่โดนนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าในทางกลับกันครับไอเทมครับเขา Copy นี้เนี่ยยังอยู่นะครับที่ Avatar Shop ซึ่งก็แปลกใจดีครับที่มันยังอยู่นะคุณผู้ชมครับ คือบางคนเนี่ย คือโดนแบนนะแต่ว่าไอเทมครับยังอยู่ ไม่มั่นใจว่าการแบนครั้งนี้เนี่ยเป็นการแบนที่เกี่ยวข้องนะครับกับ ugc หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการแบนที่คนสร้างไอเทมเนี่ยทำผิดกฎซะเองนะคุณผู้ชมครับ แต่เชื่อว่าการแบนครั้งนี้เนี่ยเป็นการแบนที่ไม่สมบูรณ์นะ แต่ก็ไม่มั่นใจครับเพราะว่าไอ้เคสแบบเนี้ยมีเยอะที่แบบว่าไอเทมนะครับหรือ map ต่างๆนะครับที่ Copy มาครับทำผิดกฎหรือว่า Copy ต่างๆเนี่ยโดน report จนโดนแบนเนี่ยคือคนสร้างโดนแบนนะแต่ว่าตัวเกมนะครับหรือว่าไอเทมเนี่ยยังอยู่ ซึ่งก็น่าแปลกใจครับที่ไม่ได้หายไปนะครับกับไอเทม คือมันมองได้สองอย่างคุณผู้ชมครับ คือหนึ่งเลยคือ Roblox เนี่ยแกทำหนักเกินไปหรือเปล่ากับการแบนครั้งนี้ หรือสองครับคือ Roblox เนี่ยแกทำผิดพลาดหรือเปล่า เพราะแกคิดว่าแบนนั้นเนี่ยไอเทมเนี่ยจะหายไป แต่ความจริงแล้วครับไอเทมเนี่ยไม่ได้หายไปนะครับจาก Avatar Shop ซึ่งอันนี้ก็แปลกดีครับกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องใช้ว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูคุณผู้ชมครับของ Roblox ที่ Roblox เนี่ยแกเหมือนจะสุดขีดแล้วกันนะ เพราะว่า ugc เนี่ยครับไอเทมก๊อปเนี่ยมันมีทุกปีคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ที่มันปล่อยมานะครับก๊อปไอเทม limited ก๊อปไอเทมจาก Roblox ต่างๆมากมายที่หลายคนก็บ่นเยอะครับว่าก๊อปเพื่ออะไรก๊อปทำไมบางไอเทมครับฟรีนะครับแต่ว่าโดนก๊อปก็มีนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันน่าเกลียดมากกับ ugc คือคนทำเหล่านี้เขาหวังครับที่จะได้เงินฟรีคุณผู้ชมครับในการทำไอเทมที่ราคาครับถูกหรือว่าแพงนะครับ แต่ว่ามีต้นแบบครับมาจากไอเทมใน Roblox ที่ไม่ได้สร้างสรรค์ครับหนังซ้ำคือมันเป็นไอเทมที่หลายคนเนี่ยสนใจเพราะว่ามันเป็นไอเทมครับจาก limited เนี่ยคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นหน้า limited หน้าแปลกๆพวกนี้คุณผู้ชมครับ หรือพวกไอเทมแบบโดมินัสไอพวกเนี้ยคือไอกรณีที่ว่าโดมินัสแบบประกอบปลอมเนี่ยอันนี้ไม่นับนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าไอพวกไอเทมครับโดมินัสที่มันทำเหมือนเปี๊ยบเนี่ย อันเนี้ยเขาไม่โอเคกันนะคุณผู้ชมครับกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชม โดยเฉพาะครับกับเหล่านักเทรดนะครับที่โอ้โหตาก็เป็นไฟคุณผู้ชมครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งกรณีของ GeoDias เนี่ยคือ มันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะที่ทำนะ เพราะว่ามันยังมีนะอีกหลายคนนะในช่วงนี้ที่ทำเยอะมาก คือไอ้ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าก๊อป limited นะครับ แต่ว่าก๊อปครับไอเทมคนอื่นก๊อปไอเทมเพื่อนบ้านก๊อปไอเทมใน Roblox หรือทำไอเทมครับที่ต้องใช้ว่า คือแบบ เหมือนคนขี้เกียจทำอ่ะคุณผู้ชมครับต้องพูดอย่างนี้ เพราะโอ้โหไอเทมที่ทำมาช่วงหลังเนี่ยคือ ugc Creator เนี่ยครับต้องใช้ว่า fail เยอะมากนะคุณผู้ชมครับ แตกต่างครับจาก Layer Coding สาม ดี ที่หลายคนทำเนี่ย เริ่มมีความ create ครับมากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ แต่กับ ugc Item ครับ มันดันต่ำเตี้ยเรี่ยดินคุณผู้ชมครับ จนโอ้โห หลายคนก็ รู้สึก แหมอายเสียเกินนะกับ ugc นะคุณผู้ชมครับ คือผมพูดตามตรงเลยนะส่วนตัว ผมไม่ได้ไปดูหน้าแคตตาล็อก ugc นะเนี่ยคุณผู้ชมครับช่วงเนี้ยเพราะมันมีของ Copy เยอะมาก แล้วผมไปดูแต่เสื้อคุณผู้ชม เพราะเสื้อเนี่ยมันครีเอทีฟกว่าครับนะ เอาจริงๆ จริงๆปัญหาเนี้ย เอาจริงๆนะคุณผู้ชมครับ ถ้า Roblox ครับ แกกลั่นกรองดีกว่านี้นะครับ แล้วไม่ปล่อยให้ไอเทมมาขายเนี่ย ผมว่าปัญหาเนี้ย น่าจะแก้ได้ดีกว่าการที่มาไล่แบนที่หลังนะคุณผู้ชมครับ และเชื่อว่าหลายคนที่ซื้อไปครับ ต้องมีการร้องบ้างแหละคุณผู้ชมครับ เพราะว่าไอเทมเนี้ยคือมันเสียตังค์แล้วไง Roblox คืนให้ไหมก็คืน แต่ว่ามันคืนช้า หรือว่าบางกรณีนะครับที่ต้องใช้ว่าซวยครับ คือไม่ได้คืนคุณผู้ชมก็มีนะครับ กับบางคนเพราะ Roblox เนี่ยแกทำงานแบบ เออไม่ได้แบบเป๊ะๆอะคุณผู้ชมครับ ต้องเข้าใจนะอย่างเงี้ย แกทำงานแบบ สุ่มอะคุณผู้ชมชี้นิ้วสุ่มนะครับ คือไม่ได้ไปกล่าวหาว่ามั่วนะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะหลายคนก็เป็นนะครับที่ เอ้ยเสื้อโดนลบทิ้งไม่ได้คืน หรือบางคนที่ไอเทม ugc หายไปเนี่ยก็ไม่ได้คืน คือบางคนก็ไม่ตั้งใจซื้อคุณผู้ชมครับ แต่ว่าไม่ได้คืนตังค์นะคุณผู้ชมครับกับไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งราคาเนี่ยก็แพงนะ ประมาณ สองร้อย Robux คุณผู้ชมครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ถ้ามีพรีเมียมนะครับกับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ใครที่เผลอซื้อไปเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะคุณผู้ชมครับกับไอเทมนี้ แต่ผมช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรอครับ Roblox เนี่ยคืนตังค์อย่างเดียวนะคุณผู้ชมครับกับไอเทมชิ้นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม